พยายามประคองหาความสงบ เหมือนทุกครั้งที่เราได้ทำ แล้วก็บอกทุกครั้งอยู่เสมอ ความสงบจะเกิดขึ้นได้ ต้องไม่มีความกังวล ต้องระลึกรู้ในการกระทำความดี ของตัวเองตลอดเวลา ใจมันเบิกบาน ใจมันเกิดความสุข มันสงบ กายสงบวาจาสงบใจง่าย ถ้าใจมันเป็นทุกข์ เพราะทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ผิด กับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มันหาความสงบไม่ได้ มันถึงสอนศิษย์ทุกคน ทุกฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์ ให้ทำแต่ความดี ตลอดเวลา สติของเราจับอยู่ที่ความดีตลอดเวลาที่จะทำ ใคร่ครวญ ในการกระทำตลอดเวลา ว่าอันนี้เนี่ยมันผิดอย่าไปทำอันนี้มันถูก เป็นมงคลเราทำ ไอ้สิ่งที่ถูกเป็นมงคลมันนำให้เราพ้นทุกข์ มันนำให้เราเข้าถึงความสุข ขอให้เรายึดหลักของความจริงให้ได้ ว่าทำอย่างนี้ได้อย่างนั้นทำอย่างนั้นได้อย่างนี้นี่คือหลักของความเป็นจริง ถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้ ผลของการปฏิบัติเนี่ย มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาและงาม อย่างไม่มีคำบรรยาย ใช่เราไม่ติดอยู่ในสรรเสริญแต่บุคคลที่เขาจะสรรเสริญเรานั้นมีมาก เนื่องจากเราทำความดี ประพฤติดี สั่งสมดี ตามพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทุกข์ที่มันเกิด สอนศิษย์ทุกคนว่าทุกข์ที่มันเกิด มันเกิดเพราะอะไรเล่าเราจะไม่รู้เชียวหรือ ตัวของเราเองเนี่ย เราจะไม่รู้เราจะใคร่ควร ไม่ได้เชียวหรือ ในความทุกข์ที่เรามี มันต้องมีสาเหตุของมัน แม้กระทั่งความสุข มันก็ต้องมีเหตุของมัน เหตุที่ให้เกิดสุข เราจะไม่รู้เชียวหรือ นั้นสิ่งเหล่านี้ นักปฏิบัติธรรมทุกท่านคน ย่อมรู้แน่ด้วยปัญญาแม้ไม่ใช่สุดยอดแห่งปัญญา แค่เป็นปฐมแห่งปัญญาก็รู้แล้วไปถึงทุติ ปัญญาตติปัญญา ปัญญา ผู้ดับ กิเลส จนไม่หลงเหลือไปสู่ประตูแห่งพระนิพพานหรอก เอาแค่ปฐมก็รู้แหละ นั้นสิ่งเหล่านี้แหละ ที่นักปฏิบัติธรรม จะต้องมี จะต้องทำความเห็นให้ถูกต้องและตรงไปตรงมา สุขไม่ต้องบรรยายหรอกมันสุขขนาดไหน มันจะสุขเมื่อไหร่ คนเราทำความดีมันไม่มีทุกข์หรอก สร้างความดีมันไม่มีทุกข์หรอกมีแต่ความสุข ดีมากดีน้อยก็สุขมากสุขน้อย ปลูกผัก ไว้ร่องเดียวมันก็ได้ผักร่องเดียว ปลูกมัน10 ร่องมันก็ได้10 ร่องการกระทำความดีก็เช่นกัน ทำชั่วโมงเดียวก็มีความสุขชั่วโมงเดียวอาจจะมากกว่านิด ถ้าทำความสุขบ่อยๆมันก็มีความสุขบ่อยๆขอโทษที่ทำความดีบ่อยๆมันก็มีความสุขบ่อยๆก็ถึงสอนสิ ใครควรนะ วิตกวิจารณ์ตัวเองให้ดี ตลอดเวลา คนเราจะบรรลุธรรมมันอยู่ที่จิต มันเป็นเจตสิกแห่งปัญญา ที่จะบรรลุธรรม วิญญาณที่มันมีการใคร่ครวญ ด้วยความรู้ยิ่งเห็นจริง ที่เรียกว่าปัญญา เหมือนเราได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ตามถ้าเราไม่มีปัญญาในการคิดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ในการได้ยินได้ฟัง เพราะมันไม่รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาป รู้ได้รู้เสียอะไร แต่ถ้ามันมีปัญญาเมื่อไหร่มันรู้บุญรู้บาป รู้ดีรู้ได้รู้เสียได้ รู้ว่าควรอย่างนี้ไม่ควรอย่างนั้น พระอริยชนพระอริยบุคคล จะบรรลุธรรมใดๆก็ตาม ล้วนแล้วด้วยปัญญาทั้งสิ้น ในการกระทำในสิ่งที่ถูก ละในสิ่งที่ผิด และเป็นผู้ขวนขวายในธรรมตลอด พระอริยชนบุคคลนั้นจะไม่ทอดทุระในการขวนขวายแห่งธรรม เหมือนท่านทั้งหลายที่กำลังปฏิบัติ ท่านทั้งหลายก็ไม่ทอดทุระในการบำเพ็ญธรรมสร้างความดี บำเพ็ญภาวนา ท่านได้ใคร่ครวญ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้ พร่ำอบรมสั่งสอนมา มากน้อยตามสติปัญญาของท่าน แต่ยังไงก็ตามบุญกุศล ความเป็นมงคลย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านแน่นอน มากน้อยก็ตาม เหมือนคนมีเงิน10 บาทก็ยังดีกว่าคนที่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว10 บาทยังหาซื้ออะไรประทังท้องได้ ไอ้คนไม่มีเงินเลยมันหาทำอะไรไม่ได้การบำเพ็ญคุณงามความดี ก็เป็นการสะสม เหมือนปัจจัยทางโลก แต่นี่มันเป็นปัจจัยในทางธรรม ยิ่งคุณมีมากคุณก็ได้รับความสุขมาก บุญเมื่อมันมีมากอยากได้อะไรก็เหมือนแก้วสารพัดนึก ในโลกมีทรัพย์มาก มีเงินทองมากอยากได้เลยก็เหมือนแก้วสารพัดนึก มันต่างกันที่โลกกับธรรมเท่านั้น แต่ธรรมนั้น มันแตกต่าง มากกว่าคือมันสูง มันเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งพรหมจรรย์ โลกนี้มันทีอาจจะมีอะไรด้วยความแข่งแย่งชิงดี ชิงเด่นเอารัดเอาเปรียบกันมาก็ได้ นั้นท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติธรรมท่านทำถูก ทำดี ท่านขวนขวายพอใช้ท่านก็ทำต่อไป ท่านต้องมองตนเองตลอดนะ อย่าให้ความชั่วมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขณะใด การเข้าถึงธรรมของท่าน มันจะหมดทีเดียว ถ้าชั่วมันเข้ามาเลวมันเข้ามา กิเลสกรรมอสุรกรรมทั้งหลายมันเข้ามาแล้วเสร็จกัน ท่านละได้วันนี้ ความสุขก็เกิดในวันนี้ท่านละได้พรุ่งนี้ความสุขก็เกิดพรุ่งนี้ เนี่ยแต่มันอยู่ที่การกระทำของท่าน เข้าใจว่าไอ้กิเลสทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย มันติดมาในขันธสันดาน ของแต่ละคน มันนอนทับถมมาอาจจะเป็นหลายกับหลายกัน อาจจะเป็นร้อยปีพันปีจะให้หมดไปเลยทีเดียวมันคงยาก แต่การปฏิบัติธรรมเราก็หวังอยากจะให้มันหมด ซึ่งกิเลสทั้งหลายตัณหาทั้งหลาย สิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายให้มันหมดไป ให้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคล นั้นมาถึงเตือนท่านทุกคนว่าทุกวันท่านอย่าประมาท แต่ละวันที่ผ่านไปท่านกอบโกยเอากุศลเข้าไว้ จะกุศลทางกายวาจาใจของท่านก็แล้วแต่เถอะ ขอให้ท่านทำเข้าไว้ ในชีวิตของท่านจะได้รับความสุข ในภพนี้ชาตินี้แหละ มันต้องไปรอภพหน้าชาติหน้าหรอกเรามองไม่เห็น ภพนี้ชาตินี้เรามองเห็น ท่านทำไปเถอะ มุ่งมั่นไปเถอะ ในการกระทำความดีเนี่ย มันไม่สูญเปล่าหรอก และมันก็ไม่สูญสิ้น มันจะเกิดเป็นผล อย่างมหาศาลทีเดียว คนเรากลายนะสกปรกได้ชำระล้างก็หายแต่อย่าให้ใจสกปรก มันล้างยาก มันใช้เวลานาน ผมสอน ทั่วธรรมา สอนวิตกวิจารมานาน เป็นเดือนๆแล้ว ก็ยังไม่ทราบว่า ผลแห่งการสอนวิตกวิจาร ในฌานสี่นั้น ของศิษย์ก้าวหน้าไปสู่ระดับใด ท่านวิตกวิจารตลอดเวลาหรือเปล่า เนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้มาก็ไม่รู้ แต่ตัวของท่านเองเนี่ยรู้ มาตื่นมาเช้ามาท่านวิจารณ์ ตกอะไรบ้าง ใคร่ครวญตัวเองเนี่ยอย่างไรบ้าง ในแต่ละชั่วโมงที่ผ่านไป นาทีที่ผ่านไป ตั้งแต่เช้ากลางวันบ่ายเย็น นั่นคือ ถ้าท่านได้ใคร่ครวญตลอดวิตกวิจารตลอด รับรองว่าไม่มีความชั่วหรือกิเลสมารใดๆจะไปสิงสถิตติดในใจของทุกท่าน ทุกคน ตรงกันข้ามกุศลคุณงามความดีการกระทำความดีของท่านจะมีมากขึ้นกว่าเก่า หลายเท่าเพราะท่านได้วิตกวิจารถึงผลของมัน ว่ามันให้ผลอย่างไรให้ความสุขอย่างไรให้ความปิติใจสุขอย่างไร เชื่อไหมว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ แม้บรรดาสัมภเวสีวิญญาณใดก็ตาม เขาอยากเป็นมนุษย์แบบเรานี่ เพราะเขารู้ว่ากรรมที่เขาได้รับเนี่ยมันแสนสาหัส ทุกข์ที่เขาได้มีเนี่ยมันเหลือทน การเป็นมนุษย์เนี่ยมันสุดยอด มันทำให้หมดทุกข์ทำให้เข้าถึงสุข ทำให้ไม่เวียนว่ายตายเกิดขึ้นอีก เว้นไว้แต่มนุษย์บางจำพวก ที่เกิดมาด้วยกรรมก่อ สร้าง แต่ความชั่ว ทำแต่ความเลว มนุษย์เหล่านี้เกิดมาเพื่อไปเป็นสัตว์นรก อีกร้อยชาติพันชาติ ปัจจุบันมันหาความสุขไม่ได้ อนาคตมันยิ่งหาความสุขไม่ได้ มันยังมีชีวิตอยู่ มันยังมีความทุกข์แล้วหนี ทุรนทุราย ตายไปมันจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร ตรงกันข้ามกับพวกท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมท่านมีความสุขจะมากน้อยก็ตาม ในชาตินี้ของความเป็นมนุษย์ แน่นอนเมื่อท่านละจากโลกนี้ไปแล้วความสุขที่ท่านจะได้รับต้องมี ด้วยกุศลผลกรรมของท่านที่สร้างไว้ ทั้งการนั่งกรรมฐานการนั่งเจริญสติสมาธิปัญญาเนี่ยมีอานิสงส์สูง ไม่ใช่นั่งเพื่อมัน แก้กรรมแล้วแต่เพื่อดูกรรมที่มันเกิด ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วแล้วเราก็ทำในสิ่งที่ดีนั่นแหละคือการแก้กรรมที่ถูกต้อง คาถาวิชาใดก็ตามไม่ใช่เป็นการแก้กรรม มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าคงไม่ตรัสรู้ สอนธรรมกรรมฐานให้กับ เวไนยสัตว์ของพระองค์หรอก คงจะสอนพวกหลักวิชาการ มนต์ท่อง มนต์วิชาอะไรก็ตามเถอะ มันบัญญัติขึ้นมาแล้วไม่มีเจ้าไม่เคยบัญญัติ เวลานั่งใจยิ่งสงบ ยิ่งท่านยิ่งได้บุญ เพราะไม่มีอกุศลทางใจก็ไม่มีอกุศลทางกายไม่มีอกุศลทางวาจา ใจของท่านต้องรักษาไว้ให้ดี จิตรักษาไว้ให้มัน สติอย่าให้ขาด และวิบากใด ที่เคยมีมันก็จะหมดไป